เอ ศุภชัยในฐานะผู้จัดการส่วนตัวของอั้มพัชราภาตอบปมนางเอกสาวเซ็นสัญญาช่อง 7 HD รับเงิน 20 ล้านบาทต่อปี กลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากหลังมีข่าวเรื่องเงื่อนไขสัญญาของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภากับทางช่อง 7 HD ที่มีการเปิดเผยว่านางเอกตัวแม่มีรายได้ถึงปีละ 20 ล้านบาท เพียงแค่ต้องปรากฏตัวบนปกปฏิทินทุกปีเท่านั้น ไม่ต้องแสดงละครก็ได้ไม่ต้องเข้ามาที่ช่อง ไม่ต้องมางานช่องหรืออัดรายการรวมถึงมีสิทธิเลือกพระเอกค่ายละครและทีมงานผู้จัดเองทว่าห้ามไปปรากฏตัวรายการช่องอื่น ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เรียกว่าสมมงซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทยอย่างแท้จริง มดดำยังอึ้งลั่นแรงเรื่องสัญญาอั้มพัชราภากับช่อง 7 ปีละ 20 ล้าน อั้มพัชราภาแจ้งข่าวเศร้ายากจะทำใจเกิดการสูญเสียอีกครั้ง สวยและรวยมาก เปิดธุรกิจอั้มพัชราภารายได้หลักร้อยล้าน เอ ศุภชัยตอบปมอั้มเซ็นสัญญา 20 ล้าน ล่าสุดทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกซุปตา อย่างเอ ศุภชัยศรีวิจิตรออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าว โดยเจ้าตัวเผยว่าอันนั้นเอไม่ทราบรายละเอียดเพราะพี่อ้ำรับตรง พี่อ้ำเป็นผู้จัดการเอแล้วเอไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ได้ฟังครั้งแรกก็อยากขอส่วนแบ่งเลยเนี่ย อยากได้ส่วนแบ่งเอามาทำละครเลย ถามว่าเป็นไปได้ไหม ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยค่ะ ก็อยากให้พี่อ้ำได้เยอะๆ เพราะพี่อ้ำตั้งใจทำทุกอาชีพทุกหน้าที่ เอว่ามันก็ไม่ได้แปลกเลย เพราะพี่อ้ำอยู่ช่อง 7 มานานมาก แล้วก็รักในความเป็นนางเอกช่อง 7 ไม่ไปไหนกับความเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นบริษัทเราก็ให้แบบนี้เหมือนกัน ส่วนที่ว่าอนาคตบริษัทเราอาจให้เข้ามาช่วย หรือร่วมหุ้นกันไหมเดี๋ยวอนาคตต้องไปคุยกับแกค่ะ ว่ามีอะไรช่วยกันได้บ้าง หรือว่าถ้าได้กำไรเอาเงินไปให้แกง่ายกว่าไหมคะ หัวเราะ เอว่าอันนั้นง่ายกว่าค่ะ